นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟัง วัดในปัจจุบันเนี่ย มีชาววัด อยู่ร่วมกับพระสงฆ์องค์เณรเนี่ยเต็มวัดไปหมด เช่นไวยาวัจกร ก็คือผู้ทำธุระแทนพระสงฆ์เรื่องการเงินการทอง มัคคนายกก็ จะเป็นผู้นำในการทำพิธีต่างๆสัปเหร่อศิษย์วัด ซึ่งก็หมายถึงลูกหลานชาวบ้านที่ฝากให้พระภิกษุท่านช่วยดูแล รวมทั้งให้เป็นเด็กวัด คอยเดินหิ้วกระป๋องรับภัตตาหาร ที่พระท่านบิณฑบาตจนล้นบาตรแล้ว ก็เอาไปใส่กระป๋องหิ้ว ของเด็กวัด แล้วก็มีบางวัดยังแบ่งเขตอารามสงฆ์นี่ ให้เป็นที่อยู่ของแม่ชีอีกด้วย นอกจากนั้นวัดอีกหลายแห่ง ก็ยังแบ่งเขตธรณีสงฆ์ให้เป็นโรงเรียน สำหรับลูกหลานญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลได้มาศึกษาเล่าเรียนอีกเป็นร้อยชีวิต วัดปัจจุบันนี้ไม่ใช่แดนธรรมอันสงบวิเวกเช่นแต่ก่อน เพราะว่ามีฆราวาสเข้ามาคลุกคลีด้วย หลายทางหลายแผนก ฆราวาสทุกชีวิตถือว่ายังเป็นคนดิบอยู่ ยังไม่ผ่านการบวชเรียนเพื่อให้ได้ชื่อว่าคนสุขแล้ว กิเลสตัณหาอุปาทานรักโลภโกรธหลงก็ เลยกระจายอยู่ทั่วทุกอนูเนื้อของความเป็นวัด ด้วยธรรมชาติของคนดิบนิ่งก็ย่อมทำอะไรตามอำเภอใจของตัวเองอะแหละ ที่วัดแห่งหนึ่งในย่านใจกลางเมืองชลบุรีครับ ย้อนอดีตเมื่อหลายสิบปีก่อน บรรยากาศยังสงบร่มรื่นมีต้นไม้ขึ้นงอกงามเต็มไปหมด นอกกำแพงวัดยังมีอาคารบ้านเรือนบางตา ทางวัดก็หาไก่พันไข่มาเลี้ยงไว้ ให้เด็กวัด เอาเศษข้าวก้นบาตรมาเลี้ยงดูพวกมันแล้วก็เก็บไข่มาปรุงเป็นอาหารของพระของเณร รวมทั้งของตัวเด็กวัดเองด้วย ทีนี้ชาววัดนะมีมากหน้าหลายตาอาหารก้นบาตรก็มีไม่พอแจกจ่ายให้ทั่วถึง เนื่องจากสมัยนั้นคนแถบนั้นยังไม่นิยมตักบาตรทำบุญ จะเป็นด้วยเหตุใดก็เหลือวิสัยที่จะอย่างรู้แต่ว่าต้องรออีกหลายปี จนกระทั่งมีคณะพระป่าธุดงค์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตปรมาจารย์ใหญ่ โคจรไปเผยแพร่ปฏิบัติธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง ชาวบ้านก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาหันมาอุปถัมภ์บำรุงพระสงฆ์องค์เณรไม่ให้อดอยากขาดแคลน ย้อนกล่าวถึงห้วงเวลาที่ยังขาดแคลนอยู่ตอนนั้น ไก่วัดเนี่ยถูกดูแลเป็นอย่างดีเนื่องจากไข่ของพวกมันเป็นอาหารหลักของชาววัด พระเณรก็หาไก่พันไข่มาเพิ่มอยู่เสมอ จนมีจำนวนเป็นร้อยๆตัว กลางวันก็ปล่อยให้พวกมันเดินคุ้ยเขี่ยหาอะไรจิกกินตามพื้นดินไปตามประสา ตกเย็นเจ้าไก่ที่อ้วนหน่อยบินไม่ไหวก็ต้อนเข้าเล้าก็คือใต้ถุนศาลา ส่วนไก่เปรียวๆนี่จะบินขึ้นไปจับคาคบไม้เป็นรังนอน ต่อเมื่อรุ่งเช้าละถึงจะบินลงมากินข้าวก้นบาตร ระหว่างนั้นชาวบ้านญาติโยมเอาลูกหลานมาฝากไว้กับหลวงอาหลวงลุงที่รู้จัก มีสนิทกัน3 คน คือในอึ่งในผอมแล้วก็ในหลี ทั้งสามนี่เป็นเด็กโข่งอายุ 15-16 เข้าไปแล้ว ซ้ำยังเป็นเด็กเหลือขอไม่สนใจการร่ำเรียนเขียนอ่านทางบ้านก็เลยตัดหางปล่อยวัด ขอแรงพระสงฆ์องค์เจ้าให้ช่วยดูแลแทนเผื่อว่าจะกลับจิตกลับใจ เปลี่ยนใจเป็นเด็กเอาถ่านกับเขาบ้าง เจ้าสามเกลอนี่พักอาศัยอยู่ที่ห้องใต้ถุนกุฏิใกล้ๆกัน มาจากคนละหมู่บ้านก็จริงเมื่อได้มาอยู่วัดก็ทำให้รู้จักสนิทสนมเป็นเพื่อนร่วมก๊วนกันอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าข้าวก้นบาทนี่ไม่พอยาไส้ ในอึ่งในทางบ้านฐานะดีกว่าใครเพื่อนก็ออกความคิดให้ในผอมซึ่งปราดเปรียวว่องไว เป็นคนจับไก่วัดใส่กระสอบไปยังท้ายป่าช้า ส่วนในหลีนี่เคยช่วยทางบ้านเชือดเป็ดเชือดไก่ตอนวันตรุษ ทำหน้าที่เชือดไก่วัด ในอึ่งจะลงทุนซื้อเครื่องแกงแล้วก็พริกขี้หนูน้ำปลาข่าตะไคร้ใบมะกรูดนำมาใส่หม้อหุงต้มไว้รอท่า พอตกค่ำพระเณรก็ประจำอยู่แต่บนกุฏิ เจ้าสามเกลอนี่ก็จะต้มผัดแกงทอด ไก่สด กินแกล้มเหล้าให้อิ่มหนำสำราญ นะ แต่แรกๆเนี่ยในหลีกับในผอมนี่ยังลังเลใจให้จะดีไว้อึง ถ้าหลวงพ่อจับได้ไล่ทันเรื่องแดงขึ้นมามันจะยุ่งกันใหญ่นะ พ่อข้าขาดโทษไว้ด้วยมาอยู่วัดเนี่ยทำอะไรให้เดือดร้อนพระเณรเนี่ยเดือดเป็นเรื่องแน่ แกให้ข้ามาจำศีลฟังเทศจะได้เลิกเกเร ในผอมเนี่ยยังกังวลกับความดุของพ่อของตัว ถ้าทำผิดกฎของวัด แล้วไม่รู้ชาติไหนพ่อถึงจะยอมไม่เข้าบ้านได้อีก ฝ่ายในหลีเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ประตูดินจีบผู้หญิงหลายคนก็กลัวอดจีบหญิง เพราะว่าโทษจับไก่วัดไปเชือดกินนี่มันหนักมาก ท่านสมภารอาจจะทำโทษโดยการจับนั่งสมาธิเป็นเดือนๆไปไหนไม่ได้ ส่วนเจ้าอึ่งจอมวางแผนยังใจเย็นยังเกลี้ยกล่อมสองเกลอให้คล้อยตามให้จงได้อิงจะโง่ทำไมไอ้ผอม ข้าไม่ได้บอกให้จับไก่ยัดใส่กระสอบทันทีเลย ทำแบบนั้นมันก็ร้องลั่นวัดเท่านั้นแหละ ข้าซื้อข้าวเปลือกเตรียมไว้แล้ว ไก่ตัวไหนพลัดออกจากฝูงไปหากินไกลหน่อยเอ็งก็หลอกล่อมันด้วยการโปรยข้าวเปลือกไว้ที่ดินทั้ง 4-5 เม็ด ทิ้งห่างกันระยะห่างกันพอให้มองเห็นได้ชัด โปรยไปเรื่อยๆจนมันเดินออกไปทางประตูหลังวัดเอง ส่วนเอ็งกับข้าก็ดักรออยู่ที่ป่าช้า อาศัยที่ตอนมันเผลอมันก้มหน้าจิกข้าวเปลือกกองสุดท้ายหลายสิบเมล็ดเนี่ย เอ็งก็รีบเอากระสอบครอบมันไว้พอรวบปากกระสอบให้แน่นต่อให้มันร้องเสียงดังขนาดไหนกระตากขนาดไหนพระเณรก็ไม่ได้ยินหรอก เอ็งก็รีบเอาไปส่งให้ไอ้หลีมันเชือด เรื่องกล้วยๆแค่นี้ทำไม่ได้มันรู้ไปสิวะ ที่จริงเจ้าสองเกลอมันเคี้ยวอยากจะกินไก่วัดอยู่แล้ว พอในอึ่งออกไอเดียกระฉูดโดนใจก็เลยพยักหน้าโอเคยอมร่วมมือด้วยทั้งคู่ ไก่วัดตัวแรกหลงกลเดินตาม ข้าวเปลือกไปถึงหลังวัดอันเป็นเขตป่าช้าชีวิตของมันก็จบลงหมดสิทธิ์จะออกไข่ให้ใครได้กินอีก ฝ่ายสามเกลอก็จับมันมาทำต้มข่าไก่ใส่พริกขี้หนูกำมือหนึ่งเป็นกับแกล้มเหล้า เหล้าโรงรสจัดจ้าน สมอยากของมนุษย์ที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแม้แต่ไก่อยู่ในวัดนึกว่าปลอดภัยไม่ถูกจับเชือดแล้ว กลับต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือของเด็กวัดทั้งสามคน ปรากฏว่าการเล่นงานไก่ไม่มีใครเอะใจหรือว่ารู้เห็นเพราะว่าไก่ที่ทางวัดเลี้ยงไว้มีหลายร้อยตัว หายไปแค่ตัวเดียวไม่ผิดสังเกตอ่ะ ส่วนขนไก่ที่ลวกน้ำร้อนถอนออกแล้วรวมทั้งเศษกระดูกก็ถูกกลบฝังไว้อย่างดิบดี ขุดหลุมฝังไว้ลึกป้องกันหมาวัดมาขุดคุ้ย หาเศษกระดูกไปแทะกินอันจะทำให้ทางวัดสงสัยว่าไปเอากระดูกไก่มาจากไหน นับจากนั้นเป็นต้นมาสามเกลอก็ย่ามใจที่ได้ปกปิดร่องรอยได้แนบเนียนหลอกล่อไก่ด้วยอุบายอย่างเดิมเอาไปย่างบ้างผัดเผ็ดบ้างสุดแท้แต่จะคิดหาเมนูเด็ดๆเพื่อเป็นกับแกล้มเหล้าขึ้นมาได้ แต่ยังไม่ถึงขั้นจับเชือดรายวันก็มีเว้นไปบ้าง ไม่ให้จำนวนไก่วัดพร่องเร็วนัก ประมาณว่า 3-4 วันเอาซะตัวหนึ่งทางวัดก็ไม่เอะใจสงสัย ประจวบกับมีเณรเอาไก่ตัวผู้มาเลี้ยงไว้ 2-3 ตัว ทำให้ไข่ตัวเมียสามารถฟักเป็นลูกไก่ได้จำนวนไก่จึงมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ยังไงยังไงก็ไม่มีวันมากขึ้นกว่าเก่าหรอกเพราะมีคนคอยจับไปเชือดกินเดือนหนึ่ง10 กว่าตัว ข้างฝ่ายทางบ้านของเจ้าสามเกลอเห็นว่าเอาลูกหลานมาฝากให้พระสงฆ์องค์เจ้าท่านช่วยดูแลประมาณครึ่งปีแล้ว ก็น่าจะเลิกเกกมาเรเกเรละยอมเข้าโรงเรียนเสียที แต่ละบ้านก็เลยทยอยกันมารับ นายอึ่งนายผอมและนายหลีกลับไปอยู่ที่บ้านตามเดิม แต่เป็นการคืนสู่เหย้าหลังจากไก่วัดหายไปร่วม100ตัว ท่านสมภารก็เริ่มสงสัยว่าทำไมจำนวนไก่ไม่เพิ่มขึ้นเลย กำลังจะหาทางจับพิรุธก็พอดีตัวการใหญ่ทั้งสามกลับออกจากวัดไปซะก่อนรอดพ้นจากอาญาวัดไปได้อย่างหวุดหวิด ในที่สุดเด็กโคงทั้งสามก็ยอมเรียนหนังสือพอดีกว่าการจมปลักอยู่กับวัดไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน โลกภายนอกสนุกกว่าเป็นไหนๆ การเข้าโรงเรียนในฐานะเด็กโคงก็ยิ่งสนุกใหญ่ทำตัวเป็นจ่าฝูงของเด็กทุกชั้นได้สบายมาก แม้แต่เด็กชั้นมัธยมต้นก็ตกเป็นลูกไล่เขาในอึ่งในผอมและก็ในหลี สมัยนั้นยังมีระบบที่เรียกว่าพาร์ทชั้นสำหรับเด็กใหม่ที่อายุมากกว่าเด็กชั้นเดียวกัน แบบว่าโตแล้วเรียนลัด พออ่านออกเขียนได้ก็ให้ขึ้นชั้นไปได้เลยขืนปล่อยให้เป็นไปตามปกติ กว่าจะเรียนจบชั้นมัธยมปลายอายุก็เลยวัยเกณฑ์ทหารไปแล้วมั้ง สรุปว่าสามเกลอจบมัธยมต้นตอนอายุ20เศษ โดยมีความรู้แค่หางอึ่ง เผอิญปีนั้นมีนักเสี่ยงโชคจากทั่วสารทิศเข้าไปขุดทองในเมืองหลวง เพราะต่างจังหวัดหลังสงครามโลกปิดฉากไปได้ไม่กี่ปี หางานทำยากมาก มีแต่คนจนมากกับจนน้อย หาคนรวยทำยายากผิดกับกรุงเทพที่กำลังเจริญเติบโต มีงานก่อสร้างอาคารพาณิชย์และงานรับจ้างตามบริษัทห้างร้านรออยู่อีกมาก ทั้งสามเกลอก็ชวนกันไปเสี่ยงโชคกับเขาด้วย ปัญหาใหญ่ของสามเกลอก็คือจบมัธยมแบบไม่เป็นโลเป็นพาย ทางโรงเรียนเขาเซ็นให้จบไปเพราะอายุมากแก่เกินแกงแล้ววิชาชีพสักอย่างก็ไม่มีติดตัวเหมือนกับคนบ้านนอกชนบทซึ่งส่วนใหญ่จะเก่งทั้งช่างไม้ช่างปูน พอเข้ากรุงก็เลยหาอะไรทำเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ ลงท้ายก็ต้องเข้าแก๊งมิจฉาชีพอันมีหัวหน้าระดับขุนโจรจากภาคตะวันออกถิ่นเดียวกัน แต่ว่าสันดานเดิมของสามเกลอเนี่ยยังไม่เปลี่ยน ชอบยักยอกทรัพย์สินที่ปล้นมาได้ไปแบ่งกันเองสามคน เวลาขุนโจรแบ่งทรัพย์ส่วนกลางที่ได้จากเจ้าทรัพย์ก็เสนอหน้าขอมีส่วนแบ่งด้วย มีสมุนโจรคนหนึ่งเป็นชาวเมืองชนถิ่นเดียวกันก็ตักเตือนสามเกลออย่างห่วงใยว่าพวกเอ็งอย่าไปเล่นพี่เรนกับพี่เสือเขาอีกนะกฎโจรนะเขาไม่เคยไว้ชีวิตใครที่หักหลังแก๊งเดียวกันระวังพวกที่ออกปล้นบ้านเดียวกันให้ดีไอ้พวกนี้มันเป็นโจรมาก่อนหูตามันฉับไวยิ่งกว่าเหยี่ยว ขนาดข้ายังเห็นพวกเอ็งยักยอกทองรูปพรรณใส่กระเป๋า ถ้ามันเห็นอย่างที่ข้าเห็นเนี่ยพี่เสือไม่ปล่อยให้เอ็งลอยนวลแน่ สามเกลอเป็นลูกน้ำเค็มเมืองชนกล้าสู้กล้าชนมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น คำเตือนของโจรบ้านเดียวกัน เหมือนลมพัดผ่านหู มันไม่แคร์กับกฎโจรหรอกมันก็ถือว่าโจรเหมือนกันเล็กโตก็โมโหเท่ากัน ลูกพี่จะมาใหญ่กว่าพวกตนไม่ได้ออกปล้นคราวไหนเป็นต้องยักยอกทรัพย์ส่วนกลางเข้ากระเป๋าทุกทีไป คราวหนึ่งขันอาสาออกปล้นบ้านกำนันสมัยนั้นแม้กระทั่งเมืองหลวงก็ยังมีตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านคอยดูแลปกครองท้องถิ่นอยู่ ควบคู่ไปกับทหารและตำรวจเพิ่งจะยกเลิกไปเมื่อประมาณสัก60 ปีที่แล้วนี่เอง กำนันมือปราบไม่ทันเฉลียวใจว่าโจรจะกล้าบุกล้วงคองูเห่า ตกเย็นก็นั่งกินเหล้ายาปลาปิ้งกับลูกเมียอยู่บนเรือนใต้ถุนสูง พวกโจรมันแฝงตัวมากับสุมทุมพุ่มไม้จนถึงตีนบันไดบ้านเสร็จแล้วมันก็ร้องตะโกนไอ้เสือเอาว่าเสียงดังสนั่นยังกับฟ้าผ่ากลางฤดูแล้ง สิ้นเสียงตะโกนก็กรูกันขึ้นบ้านจ่อยิงในระยะเผาขนประมาณว่ายิงก่อนถาม ส่งกำนันมือปราบกับครอบครัวไปเมืองผีคาสำรับกับข้าวทีเดียว ตอนเก็บกวาดทรัพย์สินของเหยื่อคราวนี้สามเกลอไม่ใช่ยักยอกธรรมดา แก้วแหวนเงินทองมีเท่าไหร่คว้าใส่ย่ามสะพายไหล่เกือบหมดเหลือเพียงเศษเศษไปเข้าส่วนกลางที่ชุมโจร ขุนโจรนามกระเดื่องมีชื่อว่าเสือเนี่ย ซึ่งเป็นหัวหน้านี่เอะใจสงสัยพฤติการของเจ้าสามเกลอนี่มานานแล้ว ถึงเวลาต้องคิดบัญชีกันสักทีตามกฎเหล็กแห่งโจร ขุนโจรก็สามารถค้นย่ามสมุนที่ออกไปปล้นได้ สามเกลอมีพิรุธไม่ยอมให้ค้นอ้างฟ้าดินว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจไม่เคยยักยอกทรัพย์ ขุนโจรก็ใช้กฎเหล็กสั่งบริวารที่เหลือให้รายล้อมไว้ปืนทุกกระบอกให้ยิงทิ้งได้ทันที ถ้ามันกล้าขยับตัว ไอ้เอิง ไอ้ผอมไอ้หลี เสียแรงที่กูเชื่อมือให้ออกปล้นในฐานะจอมโจรแต่พวกมึงไม่มีสัจจะโจรเลย กล้าเอาทรัพย์สินที่ทุกคนเสี่ยงตายเหมือนกันไปเป็นของตัวเอง เอ็งจะวางอาวุธดีๆหรือว่าจะให้ฆ่าขุนโจรพูดยังไม่ทันจบประโยค สามเกลอรู้แน่ว่าพลาดท่าคงจะเอาตัวรอดไม่แน่แล้วก็รีบชักปืนแบบยิงก่อนได้เปรียบ แต่ว่าความว่องไวยังเป็นรองขุนโจรหลายขุมมือเพิ่งตะปบไปที่ซองปืนข้างเอวก็เสียงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง เสียงกำมนาจากปืนในมือขุนโจรซึ่งชักทีหลังแต่ระเบิดกระสุนได้ก่อน ฉีกฝ่ามือข้างที่จับด้ามปืนของพวกมันจนทะลุเป็นรูกลวง สะบัดมือเร่าเร่าร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ขุนโจรก็ใช้มาตรการเด็ดขาดสั่งบริวารจับล็อกแขนจิกหัวให้หน้าแหงน แล้วก็ชักมีดสั้นคมกริบจากที่ซ่อน ถ้าไม่มีสัจจะในหมู่โจร พวกมึงก็ไม่สมควรจะอยู่ให้รกโลกอีกต่อไป กล่าวขาดคำขุนโจรก็ปราดเข้าประชิดตัวใช้มีดสั้นปาดคอหอยในอึ่งในผอมและในหลีอย่างไร้ความปราณี ฉับเดียวเลือดสดๆสีแดงฉานก็พุ่งกระฉูดเป็นท่อประปาแตก สิ้นใจไปเมืองผีอย่างน่าสยดสยองทั้งสามคน อันว่ากฎเหล็กของโจรย่อมทำรงไว้ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับตัวบทกฎหมายของทางการบ้านเมือง ไม่งั้นก็จะควบคุมคนดิบคนเถื่อนนี้ไม่อยู่ เจ้าสามโจรร้ายตายไปอย่างสาสมกับความชั่ว ที่หักหลังได้แม้แต่โจรด้วยกันเอง จะเป็นเวรกรรมตามสนองเพราะเล่นไม่ซื่อกับโจรหรือว่ากรรมเก่าในอดีตเมื่อครั้งเป็นเด็กวัด ขโมยไก่วัดไปเชือดคอเป็นร้อยร้อยตัว สมุนโจรที่ว่าเป็นชาวเมืองชลด้วยกันก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน สมุนโจรที่ว่านี้สนิทกับสามเกลอตั้งแต่เคยเป็นเด็กวัดรุ่นเดียวกัน หลังจากชุมโจรก๊กลูกพี่เสือถูกกวาดล้างจนแตกกระฉานซ่านเซ็นไปคนละทิศคนละทาง ก็กลับตัวกลับใจเป็นพลเมืองดีหันหน้าเข้าวัดทำมาหากินเหมือนสุจริตชนทั่วไป เรื่องเวรกรรมตามสนองที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับ แกเคยบอกเล่าให้ลูกหลานใกล้ชิดได้ฟัง ผู้เล่าเนี่ยเป็นเพื่อนของหลานชายแกเห็นว่ามีคติสอนใจดีก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันอีกต่อหนึ่งเพื่อแสดงว่าใครทำกรรมอะไรไว้กรรมนั้นก็ย่อมตามสนองไม่มีใครหนีพ้นกฎแห่งกรรมไปได้เป็นอันขาดครับ มีใครบ้างไหมครับที่ไม่รู้เลยว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและการทำร้ายผู้อื่นเป็นบาป แน่ละทุกคนต้องรู้เพราะว่าทุกศาสนาได้สั่งสอนเรื่องนี้ไว้เหมือนกันหมด แม้ว่าไม่มีใครเสี่ยมสอนแต่ว่าจิตสำนึก ในมนุษยธรรมก็ต้องมี แต่ความจำเป็นในการเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวของบุคคลบางคนจำเป็นจะต้องทำในสิ่งเหล่านี้เพราะเป็นอาชีพ ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ดีแต่ทำยังไงได้ในเมื่อข้าวต้องซื้อบ้านก็ต้องเช่าลูกก็ต้องเรียน หลายคนจับงานเหล่านี้เมื่อเดือดร้อนคับขัน แต่เมื่อพอหายใจหายคอสะดวกก็ไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพหรือว่าเลิกราไปเสีย เพราะว่าพอทำได้หลายๆครั้งก็เกิดชาชินเห็นเป็นเรื่องธรรมดาก็เลยปล่อยปละละเลยในระบาปมหันต์เลยทีเดียว นายบุญสมก็เป็นหนึ่งในบุคคลประเภทนี้เขามีอาชีพรับจ้างเชือดคอเป็ดเชือดคอไก่ส่งตามตลาด เขาประกอบอาชีพนี้มานาน ถึงแม้จะเป็นอาชีพสุจริตไม่ผิดกฎหมาย แต่มันบาปนะครับ ก่อนเข้าวงการนี้เมื่อ10 ปีก่อนตอนนั้นเขาเพิ่งจะเริ่มวัยรุ่นอายุเพียง16 ปีเท่านั้น ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีจิตใจที่เข้มแข็งพอจะฆ่าเป็ดฆ่าไก่ได้ เขาเรียนหนังสือไม่จบเพราะว่าครอบครัวยากจนพ่อแม่มีลูกมากซึ่งเป็นสูตรสำเร็จรูปของชาวบ้านตามชนบททั่วไป บุญสมต้องหางานทำเพื่อช่วยครอบครัว ก็รับจ้างไปเรื่อยเปื่อยอะไรก็ได้ตั้งแต่งานล้างจานในร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดในอำเภอ บุญสมก็ทนล้างจานได้เดือนกว่าก็ต้องออกเพราะว่ามือเปื่อย เนื่องจากมือแพ้ผงซักฟอกแพ้น้ำยาล้างจานและแช่น้ำทั้งวัน งานใหม่ของบุญสมก็อยู่ในตลาดนั่นแหละคือเป็นงานถอนขนเป็ดขนไก่ที่ถูกเชือดแล้ว โดยมีหน้าที่นำไก่นำเป็ดพวกนั้นไปต้มแล้วก็นำมาถอนขน บุญสมก็ทำหน้าที่นี้อยู่นานเพราะว่าเป็นงานง่ายๆเบาๆ แต่เงินค่าจ้างก็ไม่ได้มากมายอะไรนักเขาก็ให้พ่อแม่แล้วก็เหลือติดตัวจนแทบจะไม่พอกินข้าว ซึ่งบุญสมก็จัดได้ว่าเป็นเด็กกตัญญูคนหนึ่งทีเดียว จนกระทั่งมือเชือดคนหนึ่งในจำนวน3คนของโรงงานฆ่าเป็ดฆ่าไก่นี้มีอันล้มป่วยเพราะว่าสูบบุหรี่จัด แล้วก็บังเอิญตรงกับเทศกาลตรุษจีนเฒ่าแก่มีความกลัดกลุ้มเพราะว่าหาคนมาช่วยเชือดเป็ดไก่ไม่ทัน แกก็มองดูเด็กๆลูกจ้างในโรงงานแล้วก็เห็นหน่วยก้านของบุญสมที่ใช้การได้ ก็เลยเรียกบุญสมมาทดสอบ พูดคุยเฮ้ยอาสม ลือพอจะเชือดคอเป็ดคอไก่ได้หรือเปล่า ลืออยู่ที่นี่เป็นปีแล้วนะน่าจะทำได้นะ ช่วงนี้งานเยอะถ้าลือทำได้อ้วจะขึ้นเงินเดือนให้อะลองดูไหม คำว่าขึ้นเงินเดือนให้นี่ทำเอาบุญสมหูผึ่งทันที แต่เขาไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อน เพียงแต่เคยเห็นอยู่ทุกวันเท่านั้น ใหม่ๆเขาก็รู้สึกหวาดเสียวแล้วก็นึกเรื่องบาปเรื่องกรรมแต่พอเห็นเขาทุกวันมาเป็นปีก็เลยชินชา บุญสมก็คิดในใจว่าเอาแล้ววะยังไงก็ลองทำดูจะได้มีเงินเพิ่มขึ้นอีก เขาก็เลยตอบตกลงเฒ่าแก่ไป แล้ววันนั้นเขาก็ได้เริ่มประเดิมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นครั้งแรก หลังจากเงอะงะในครั้งแรกนี่เขาก็เริ่มคล่องขึ้น จากการรู้สึกหวาดเสียวก็เริ่มทำใจได้ วันนั้นเขาจำไม่ได้ว่าเขาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ไปกี่ตัว เมื่อกลับถึงที่พักในคืนนั้นเขาแทบนอนไม่หลับเพราะว่ารู้สึกผิด รู้สึกบาป เขาไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ถึงเพียงนี้ วันต่อๆมาเขาก็ยังต้องทำหน้าที่มือสังหารอยู่อีก เพราะว่านางเงาะมือสังหารคนก่อนนี้ยังไม่หายป่วย เขาก็เริ่มมีความสนุกกับบทบาทของตัวเองที่แปลกไปจากเดิม ยิ่งวันเงินเดือนออกได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นบุญสมก็ยิ่งดีใจเป็นที่สุด ด้วยวัยเพียง 16-17 ปีเขาสามารถมีเงินเดือนเกือบเท่ากับคนเก่าที่อยู่มาก่อนเสียอีก นางเงาะกลับมาทำงานได้ไม่กี่เดือนแกก็เสียชีวิตเพราะว่าโรคถุงลมโป่งพอง ตอนนั้นบุญสมไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับสภาพ ก่อนตายของนางเงาะที่มีอาการไอเหนื่อยหอบจนแทบไม่มีเสียงในการพูด นางเงาะนี่จะไอจนตัวโก่งตัวงอ คอคงจะเจ็บระคายเคืองถึงก็ต้องเอามือกุมบีบคอตัวเองทุกครั้งที่ไอไม่หยุด บุญสมไม่ได้คิดถึงเรื่องกรรมตามสนองเพราะว่าเขามัวดีใจกับการเลื่อนตำแหน่งมาเป็นมือสังหารเต็มตัว บุญสมทำงานที่โรงงานเชือดไก่นั้นมาอีกหลายปีจนกระทั่งเริ่มเป็นหนุ่มใหญ่ แม้ว่าเงินเดือนมากขึ้นแต่ก็แปลกทั้งๆที่เขาส่งเงินให้ทางบ้านตามหน้าที่ของลูกที่ดีแล้ว ก็ยังมีเงินเหลือติดตัวพอใช้จ่ายได้อย่างสบายๆก็ตาม แต่เขาแทบไม่มีเงินเก็บเหมือนเดิมอาจจะเป็น เพราะการมีสังคมกับพรรคพวกเพื่อนฝูงมากขึ้นก็เป็นได้ ต่อมาไม่นานบุญสมก็มีครอบครัวเขาพบรักกับพนักงานถอนขนเป็ดขนไก่ในที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละ เขาคิดว่าจะเป็นลูกน้องอยู่อย่างนี้คงไม่เจริญแน่ ก็เลยชวนแฟนลาออกแล้วทั้งสองก็มารับงานทำเอง เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาในบุญสมได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็รู้ลู่ทางการตลาดเป็นอย่างดี โดยกู้เงินจากคนรู้จักคุ้นเคยกันมาลงทุน กิจการของบุญสมทำท่าจะดี แต่เหมือนมีสิ่งผิดปกติมาบดบังความสำเร็จอยู่เสมอ เมื่อมาเจอช่วงวิกฤตของโรคไข้หวัดนกเข้าก็ทำเอาธุรกิจของเขาชะงัก มีอยู่ครั้งหนึ่งบุญสมก็ชวนภรรยาไปหาพระเพื่อจะให้ดูดวงและเพื่อหาทางแก้ไขธุรกิจของเขา บุญสมไปหาพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีชื่อในการดูดวงสะเดาะเคราะห์ พระนั่นพอท่านรู้ว่าบุญสมมีอาชีพอะไรท่านก็แนะนำให้เลิกทำ โดยยกข้อศีลธรรมมาเป็นเหตุและผล แต่บุญสมก็แย้งว่าถึงแม้เขาจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เขาก็ทำเพราะเป็นอาชีพเงินทองที่เคยได้มาก็จุนเจือดูแลบุพการีอยู่เสมอไม่ขาด ก็เท่ากับได้ทำบุญทำกุศลแล้ว พระรูปนั้นก็เตือนสติบุญสมอีกว่าบุญนะส่วนบุญบาปส่วนบาป จะนำมาเกี่ยวข้องหักลบกันไม่ได้ บุญสมทำบุญไว้อย่างไรกุศลก็จะช่วยสงเคราะห์ในเรื่องอื่นๆส่วนการทำบาปก็เช่นเดียวกันทำอย่างไรไว้ก็จะต้องได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกัน ดูอย่างตอนนี้สิโยมกำลังขาดทุนเดือดร้อนเรื่องกิจการ นั่นก็คงเกิดจากผลแห่งการทำบาปนั่นแหละ จะคิดค้นหาทางแก้บาปก็คงเป็นไปไม่ได้ อาตมาจะช่วยโยมได้ก็แค่ทำให้โยมสบายใจขึ้นจากพระพุทธคุณเท่านั้นนะ หลวงพ่อท่านว่า บุญสมถึงกับนั่งเงียบเขาก็ลาพระรูปนั้นกลับไปด้วยจิตใจที่สับสนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ถ้าเลิกอาชีพนี้แล้วจะไปทำมาหากินอะไรเขาก็คิด ในที่สุดบุญสมก็ดันทุรังทำกิจการของเขาต่อไป ล้มบ้างลุกบ้างอยู่อย่างนั้น จวบจนถึงวันที่เขาตัดสินใจจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็ดไก่อย่างถาวร เมื่อเขาเห็นลูกสาวคนเล็กที่มีอายุเกือบ2 ขวบนั้นส่อแววผิดปกติ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเด็กที่มีหน้าตาน่ารักแต่ว่าเธอพูดไม่ได้เธอพิการเป็นใบ้ เสียงที่เธอเปล่งออกมาจากลำคอนี่เจี๊ยวจ้าวฟังไม่ได้สับ บางครั้งก็โหยหวนน่ากลัว เธอเปล่งเสียงเพราะอยากจะคุยจนเสียงแหบโหยอย่างน่าเวทนา เสียงที่ลูกสาวตัวน้อยเปล่งออกมานั้นสองสามีภรรยาซึ่งคร่ำวอดต่ออาชีพที่ทั้งสองทำมา รู้สึกได้เป็นอย่างดีว่ามันคล้ายเสียงอะไร ยามที่มันโหยหวนอย่างเจ็บปวดในขณะที่คมมีดกรีดเข้าที่ลำคอของมัน บุญสมก็เริ่มนึกถึงคำพูดของพระรูปนั้น แล้วก็ภาพของนางเงาะที่ใกล้ตาย ถึงแม้ว่ากรรมเวรจะไม่ตกถึงเขาโดยตรงแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันเจ็บปวดยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้น ปัจจุบันบุญสมและภรรยาหันมายึดอาชีพขายไก่ต้มน้ำปลาริมถนนแทนอาชีพเดิม มีใครบางคนแย้งเขาว่าก็ยังไม่พ้นไก่อยู่ดี บุญสมก็จะตอบอย่างเครียดๆว่าถึงจะยังเป็นไก่แต่มันตายก่อนจะมาถึงมือเขาแล้วจะให้เขาทำอะไรที่ดีไปกว่านี้เล่าก็ชั่วชีวิตเขารู้จักแต่เป็ดไก่อย่างเดียว น่าเห็นใจบุญสมจริงๆบุญและกรรมมันมักจะเดินไปในเส้นทางเดียวกันเสมอ ผิดแต่ว่ามันอยู่กันคนละเลนเท่านั้นเองบุญสมนะ <laughs> เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดครับพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ